จากสีสันการชุมนุมของกลุ่มคนเสื้อแดงในอาคารรัฐสภาในพื้นที่ของกรุงเทพมหานครครับไปต่อกันที่ในส่วนของต่างจังหวัดกันบ้างครับโดยประชาชนทั่วประเทศก็ได้ชุมนุมกันที่ศาลากลางของแต่ละจังหวัดเพื่อยื่นหนังสือสนับสนุนการแก้ไขรัฐธรรมนูญโดยที่จังหวัดลำพูนครับได้มีการตั้งโต๊ะลงชื่อถอดถอนตุลาการศาลรัฐธรรมนูญด้วยนอกจากนี้คนเสื้อแดงหลายจังหวัดได้เดินทางเข้ามาร่วมชุมนุมที่กรุงเทพมหานครครับ ที่หน้าศาลากลางจังหวัดเชียงรายเครือข่ายกลุ่มจาวเจียงไฮ้ฮักประชาธิปไตยจำนวนประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย คนได้ชุมนุมเปิดเวทีปราศัยแสดงความไม่เห็นด้วยกับตุลาการศาลรัฐธรรมนูญและสนับสนุนให้สภาผู้แทนราษฎรเดินหน้าแก้ไขรัฐธรรมนูญต่อไป โดยเห็นว่ารัฐธรรมนูญปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ มาจากการปฏิวัติรัฐประหารทำให้ประเทศชาติล้าหลังและประชาชนได้มอบความไว้วางใจเลือกสสเข้าไปแก้ไขเพื่อให้มีรัฐธรรมนูญฉบับประชาชนจากนั้นกลุ่มผู้ชุมนุมได้ส่งตัวแทนยื่นหนังสือต่อผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายเรียกร้องให้รัฐบาลเดินหน้าแก้ไขรัฐธรรมนูญต่อไปครับ ด้านนปชลำพูนจาก แปด อำเภอประมาณ สี่พัน คนได้รวมตัวด้านหน้าศาลากลางจังหวัดเพื่อเข้าชื่อยื่นหนังสือถอดถอนประธานศาลรัฐธรรมนูญและตุลาการศาลรัฐธรรมนูญทั้ง เจ็ด คนออกจากตำแหน่งเนื่องจากมีพฤติกรรมส่อว่าจงใจใช้อำนาจหน้าที่ขัดต่อบทบัญญัติรัฐธรรมนูญรวมทั้งได้เข้าชื่อสนับสนุนการแก้ไขรัฐธรรมนูญและร่างพระราชบัญญัติปรองดองโดยได้ตั้งโต๊ะรวบรวมรายชื่อและมอบเอกสารผ่านนายสุรพงษ์โตวิจักษณ์ชัยกุลรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศและนายสุรชัยขันอาสาผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูนครับ เช่นเดียวกับที่จังหวัดราชบุรีประชาชนจาก สิบ อำเภอกว่าพันคนได้เดินทางมารวมตัวที่บริเวณหน้าศาลากลางจังหวัดพร้อมกับถือป้ายข้อความสนับสนุนรัฐบาลในการแก้ไขรัฐธรรมนูญเนื่องจากรัฐธรรมนูญฉบับปัจจุบันมาจากคณะรัฐประหารไม่มีความเป็นประชาธิปไตยที่สมบูรณ์และควรได้รับการแก้ไขโดยยึดหลักนิติธรรมเพื่อให้รัฐธรรมนูญซึ่งเป็นกฎหมายสูงสุดในการปกครองประเทศใช้เป็นหลักในการสร้างความเป็นธรรมคุ้มครองสิทธิเสรีภาพประชาชนและเอื้อประโยชน์ต่อการพัฒนาประเทศ ส่วนที่หน้าศาลากลางจังหวัดอ่างทองนายสุรเชษฐ์นิ่มกุลนายกอบจจังหวัดอ่างทองพร้อมด้วยตัวแทนจากองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในจังหวัดกว่า ห้าสิบ คนเดินทางมาชุมนุมเพื่อสนับสนุนการแก้ไขรัฐธรรมนูญให้เป็นของประชาชนอย่างแท้จริงซึ่งเชื่อว่าจะเป็นการแก้ปัญหาของบ้านเมืองนำไปสู่การพัฒนาประเทศอย่างยั่งยืนโดยมีนายวิศวะสศิสมิทผู้ว่าราชการจังหวัดอ่างทองมารับข้อร้องเรียนเพื่อเสนอต่อรัฐบาลครับ ขณะที่กลุ่มชาวบ้านจากหลายอำเภอในจังหวัดสิงห์บุรีประมาณ สามร้อย คนครับได้รวมตัวกันเดินทางมายังศาลากลางจังหวัดสิงห์บุรีพร้อมถือป้ายข้อความสนับสนุนการแก้ไขร่างรัฐธรรมนูญให้เดินหน้าต่อไปพร้อมทั้งยื่นหนังสือกับนายอัครเดชเจิมสิริรองผู้ว่าราชการจังหวัดสิงห์บุรีมีใจความว่าพวกเราต้องการให้มีการแก้ไขรัฐธรรมนูญปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ ฉบับหน้าแหลมฟันดำที่มุ่งทำลายพรรคการเมืองให้เป็นรัฐธรรมนูญที่เป็นประชาธิปไตย ด้านกลุ่มมวลชนคนเสื้อแดงจังหวัดสระบุรีได้รวมตัวที่บริเวณลานหน้าศาลากลางจังหวัดเพื่อยื่นหนังสือข้อเรียกร้องต่อประธานสภาและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยผ่านผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรีโดยเรียกร้องให้รัฐสภาพิจารณากฎหมายแก้ไขรัฐธรรมนูญในวาระที่สามต่อไปจากนั้นผู้ชุมนุมได้ทยอยเดินทางเพื่อมาสมทบกับคนเสื้อแดงที่กรุงเทพมหานครครับ ที่บริเวณลานหน้าศาลากลางจังหวัดจันทบุรีได้มีตัวแทนคนเสื้อแดงกว่า สองร้อย คนเดินทางมายื่นหนังสือสนับสนุนการแก้ไขรัฐธรรมนูญและร่างพระราชบัญญัติว่าด้วยความปรองดองแห่งชาติให้กับผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีโดยในช่วงค่ำของวันนี้คนเสื้อแดงจันทบุรีจะเดินทางมาร่วมชุมนุมใหญ่ที่กรุงเทพมหานครเช่นเดียวกันครับ